เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปสวนน้ำซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อันดามันดาสวนน้ำค่ะ
แรงได้ใจมาก ตรงนี้แหละมาแล้ว เออยิ้มสมายสมายสมายเออ สวัสดีค่ะเพื่อนๆต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Punlada วาไรตี้ พี่เต้าเป็นอะไร พี่เต้าหนาว วันนี้นะคะเพื่อนๆเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปสวนน้ำซึ่งเราก็เช็คภูมิอากาศมาแล้ว ปรากฏว่าฝนตก ตอนแรกอะเรามีความคิดว่าเราอะจะเล่นสวนน้ำวันนี้ แล้วก็กล่าวว่าถ้าวันนี้ฝนตกกะจะเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้ แต่พอเอิญว่าพรุ่งนี้มันหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจเล่นวันนี้ละกันเนาะซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อันดามันดาสวนน้ำค่ะ
อ่าอันดามันดาสวนน้ำนะคะที่ภูเก็ตนะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกขั้นตอนการจองตั๋วมานิดนึงก็คือว่าเราอะไปจองกับเอเจนซี่ซึ่งเอเจนซี่นะคะเขาก็เหมือนแนะนำว่าถ้าเรามากันห้าคนเนี่ยเราก็จะมีแบบแพ็กเกจไม่รวมอาหารมันจะคุ้มมากกว่า คือที่เนี่ยมันก็จะมีแบบแพ็กเกจรวมอาหารแพ็กเกจสำหรับเด็กตั๋วรวมอาหารตั๋วรวมอะไรต่อมีอะไรเนาะแต่ว่าถ้าเราแบบมากันห้าคนอย่างเงี้ยคือมันไม่ต้องรวมอาหารก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทานอะไรเพราะในเนี้ยมันก็จะมีร้านอาหารอยู่ พอเรามาถึงที่นี่เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ สิ่งแรกเนี่ยเราก็จะเอาใบ ticket ที่เราซื้อกับเอเจนซี่นั่นแหละ มาให้กับทางเคาน์เตอร์ด้านนู้น เพื่อที่เราจะได้รับ wristband แบบนี้นะคะ ทีเนี้ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าถ้าเราอยากจะซื้ออะไรเนี่ยให้เราเติมเงินใน wristband เอา แล้วเราก็สามารถที่จะแบบสแกนตึ๊ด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 ซื้อของได้เลย โอเค พร้อมไหมคะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย อ่ะต้องเหลืองเหลือง จะไปแหละ พอเข้ามานะคะ นี่เลยก็จะเห็นความอลังการปุ๊บ พอเราอะมาอยู่ตรงหน้าทางเข้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีบันไดลงเข้าไปเนาะมันก็จะไปโผล่ shop ตรงนี้ shop ที่แบบเอาไว้ขายเกี่ยวกับแบบพวกอุปกรณ์การว่ายน้ำพวกถุงซิปล็อกที่มันกันน้ำเข้าสำหรับใส่มือถืออะไรอย่างนี้อุ้ยถ้าแบบแดดดีๆมันคงจะสนุกมากอะที่เนี่ย แรงได้ใจมาก เพื่อนๆจะบอกว่าสนุกมากกอไก่ล้านตัวเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆและเนี่ยคือแบบด่านแรกเนาะเดี๋ยวด่านที่สองเราจะไปเราคิดว่าเราจะไปเล่นสไลเดอร์
แล้วตอนนี้เราโชคดีมากฝนหยุดตกแล้วเหมือนเป็นใจให้พวกเรามาก มันไม่ช้าหรอก
มาทุกคนดูนะ ดูนะ รอแป๊บนึงนะ
อุ้ยน่าเล่นนะเพื่อนๆถึงวันนี้มันจะไม่เอื้ออำนวยขนาดนั้นแต่ครั้งหน้าเราสัญญาว่าเราจะมาที่นี่
ทำไมคุณลงมาก่อนมึงวะ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างคะรู้สึกไงบ้างเมื่อกี้เครื่องเล่นเมื่อกี้
ก็สนุกดีค่ะตื่นเต้นดีเนาะ
ใช่ตื่นเต้น
ตอนที่มันไหลลงมาไหลลงตอนไอ้ไอ้ลงอ่ะเสียวแต่ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่
แล้วก็นี่เลยค่ะสถานีต่อไป
เฮ้ยไปแล้ว ว้าวว้าวว้าวตูดตูด ว้าว จ้าเอ๋สวัสดีจ้า ดูแต้วดิ
สามสองหนึ่ง
ดูตาชนะ
เป็นไงบ้างปู
มันรู้สึกแบบมัน three two one หัวไปเลยอ่ะ
มัน เลยอ่ะ
มันควรที่น่าจะมาแบบตั้งแต่กลางวันนะเนาะตั้งแต่แบบสิบโมงสิบเอ็ดโมงอ่ะมันควรมา
ใช่แล้วก็เวลาเราต่อคิวอ่ะเรารู้สึกว่าเวลามันก็หมดไปอ่ะเนาะมันก็มาเสียเวลาการต่อคิวด้วยเพราะฉะนั้นใครมาก็มาตั้งแต่เช้าเพราะว่าที่นี่ยังไงแล้วมันก็มีอาหารขายใช่ป่ะเออแล้วก็มานั่งกินข้าวที่นี่ก็ได้คือใช้ชีวิตอยู่ทั้งวันได้เลย
เอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวมาสรุปให้ตอนท้ายคลิปละกันโอเคไป ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็มาอยู่กันที่ Go อะไรนะ Go Rider ซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็น signature เลยนะเขาบอกว่าถ้ามาที่เนี่ยมันต้องมาเล่นเครื่องเล่นนี้ กลับมาลูก
หน้าลงอ่าหน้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 าไม่ไม่
แขนแขนแขน แขนชิด
เออ
ไม่ไม่ หลานโกหลานโก
เอ๊ะ กางแขนกางแขน กางแขนแล้ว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 
แค่แดนตอนนี้นะคะเราก็เล่นเครื่องเล่นเหมือนแบบวนเล่นเครื่องเล่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็เวลาเกือบเกือบทุ่มแล้วจริงๆมันปิดหกโมงแต่ว่าบางบางโซนอย่างเงี้ยเขาก็จะทยอยทยอยปิดเครื่องเล่นบางเครื่องเล่นมันก็สามารถเล่นได้ถึงหนึ่งทุ่มนะเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากจะเออเที่ยวสวนน้ำนะ อันเนี้ยบอกเลยว่ามันคุ้มมาก ๆ เลยทีเดียวนะ แต่แนะนำให้ว่าซื้อบัตรกับเอเจนซี่นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะติดต่อกับเอเจนซี่ตามเว็บไซต์ทั้งหมดทั้งมวลได้หมดเลย โอเค สนุกไหมคะพี่แต้ว
สนุกมากเลยค่ะทุกคน แนะนำว่าถ้ามาที่เนี่ยต้องมาตอนกลางวันนะ
อ่าโอเค ก็คลิปนี้นะคะผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันจนถึงตอนนี้ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการเราด้วยนะคะ
มีเฟซบุ๊ก Punlada วาไรตี้นะคะ แล้วก็ TikTok Punlada วาไรตี้นะคะ
คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรกันนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย